ขอเชิญรับชม VTR มาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐ ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ค่ะ
ครับและต่อเนื่องด้วย VTR รางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อทักษะการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประเภทครู ผลงานศิลปะกับการสอนออนไลน์ ของโรงเรียนผดุงปัญญาจังหวัดตากสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ รวมมาตรการการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะพลาสติก และส่งเสริมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อลดการใช้ขยะพลาสติกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการใช้แก้วน้ำส่วนตัว แทนการใช้ขวดน้ำพลาสติก หรือแก้วพลาสติก เพื่อลดปริมาณขยะ และยังทำความสะอาดเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดโลกร้อนด้วยการปลูกต้นไม้ หรือรักษาสมดุลของทางธรรมชาติ การใช้ถุงผ้าและตะกร้าในการจับจ่ายซื้อของแทนการใช้ถุงพลาสติก การใช้ปิ่นโตแทนการใช้กล่องโฟมใส่อาหาร และการแยกขยะอย่างถูกวิธี ถังขยะสีสีมีความหมาย เช่น ถังขยะสีแดง ขยะอันตราย ถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล ถังขยะสีน้ำเงิน ขยะทั่วไป และถังขยะสีเขียว ขยะอินทรีย์ ขยะเปียก หรือเศษอาหาร
นวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชา ดีสลิด ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนผดุงปัญญาจังหวัดตากค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าโควิด-19 นั้นส่งผลกระทบต่อแวดวงทางการศึกษาเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนที่เราต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ในบางครั้งนะคะ เราต้องมีการจัดทั้งสองรูปแบบไปในพร้อมๆกัน ซึ่งแน่นอนว่านักเรียนนะคะ ไม่สามารถที่จะรับรู้และเรียนไปพร้อมๆกับเพื่อนได้ เนื่องจากหลายๆปัจจัยที่เราได้พบทั้งเรื่องอุปกรณ์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เราจึงได้มีการจัดการประชุม PLC ในกลุ่มสาระของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ ในสถานการณ์ปกติเราก็คงสามารถที่จะสาธิตให้นักเรียนดูตัวต่อตัวได้เลยนะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ทำให้การเรียนการสอนเปลี่ยนไปค่ะ การนำนวัตกรรมสื่อผสมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็คือการนำสื่อการสอนหลายๆประเภทมาใช้ในแผนการสอนเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกการใช้สื่อทำมือ สื่อวิดีทัศน์นะคะ หรือการใช้แอปพลิเคชัน YouTube นะคะ มาสร้างสื่อการสอนให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยตัวเองตลอดเวลานะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างในวิดีโอใน YouTube นะคะ เรื่องการวาดภาพโดยใช้สเกลและการลงสีซองขนมด้วยสีไม้นะคะ จะมีขั้นตอนการวาดแบบไหน ผลงานนักเรียนจะสวยงามเพียงใดเชิญรับชมได้เลยค่ะ การวาดภาพโดยใช้สเกลนะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องตีเส้นกรอบของสเกลให้มีความเท่ากันนะคะ ทั้งภาพต้นฉบับและภาพที่เราจะร่างค่ะ ข้อแนะนำนะคะ เราจะเริ่มวาดจุดเด่นก่อนนะคะ เริ่มลงสีจุดเด่นก่อน เพราะว่าตอนที่เราลงมือวาดใหม่ๆเนี่ย เราจะ ค่อนข้างมีพลังสูงนะคะ พอนานๆไปพลังเริ่มอ่อนลงอ่อนลง เพราะฉะนั้นเราต้องทำจุดเด่นก่อน แล้วค่อยไป เก็บรายละเอียดอื่นๆทีหลังค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บรายละเอียดของผลงานนะคะว่ามีตัวหนังสืออย่างไรบ้าง มีส่วนไหนที่เราต้องเพิ่มเติมในส่วนของ เงาหรือแสงหรือไม่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราลองมารับชมผลงานของนักเรียนในการวาดภาพระบายสีไม้กันได้เลยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะทำให้นักเรียนต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน และการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยไม่มีสีหรืออุปกรณ์ในการวาดภาพเลยทำให้ครูนะคะก็เลยคิดที่จะใช้เทคโนโลยีในการใช้แอปพลิเคชัน ibisPaint นะคะ มาสร้างเป็นสื่อการสอนหลักในการสอนวาดภาพระบายสี เพื่อให้นักเรียนนะคะได้เลือกว่านักเรียนจะใช้แอปพลิเคชันในการวาด หรือจะวาดภาพระบายสีไม้ในกระดาษปกติได้เลย มีทางเลือกให้นักเรียน 2 ทางเลือกค่ะ ซึ่งข้อดีของการวาดภาพโดยใช้แอปพลิเคชันนะคะ ก็คือนักเรียนนะคะสามารถวาดภาพเหมือนจริงได้ โดยที่นักเรียนนะคะไม่ต้องคาดคะเนสี เลยว่าจะใช้สีอะไรนะคะ นักเรียนสามารถดูดสีจากภาพต้นฉบับมาวาดได้เลยนะคะ และนักเรียนนะคะก็รู้สึกแปลกใหม่และสนุกในการวาดภาพมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ผลงานของนักเรียนก็ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยค่ะ ทุกท่านสามารถดูผลงานของนักเรียนเพิ่มเติมได้นะคะ โดยการสแกน QR Code ข้างต้นได้เลยค่ะ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ VTR ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ค่ะพี่มีน
ครับ
กับกิจกรรมมาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐค่ะกิจกรรมนี้นะคะสร้างวินัยค่ะให้กับน้องๆนักเรียนในการรักษาความสะอาดค่ะ
ใช่แล้วครับและจาก VTR ของโรงเรียนผดุงปัญญาครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับในการนำเสนอสื่อทักษะการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประเภทครูครับเป็นผลงานศิลปะกับการสอนออนไลน์มีการนำนวัตกรรมสื่อมาผสมใช้ในการจัดการเรียนการสอนครับและสื่อที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
ยังได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อทักษะการสอนของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากอีกด้วยนะครับ
ค่ะ